สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เว็บไซต์ Runnercart นะครับ และกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินชัย อยู่กับคลิปนี้ครับเดทแรกกับจุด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 วันนี้ผมอยู่กับ นี่ฮะ Suunto 5 นะฮะ Suunto 5 เนี่ยผมวิ่งมาสักพักแล้วจริงๆไม่ได้วิ่งครั้งแรกหรอกแต่ว่าวิ่งมาเพื่อลองฟังก์ชันอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้ฟัง แต่ว่าจะเป็นรีวิวในลักษณะแบบไม่ได้แบบเจาะลึกในรายละเอียดว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง แต่ว่าจะมาพูดว่าเฮ้ย Suunto 5 เนี่ย มัน เหมาะกับการเป็นนาฬิกาวิ่งเรือนแรกของคนที่เริ่มต้นวิ่ง หรือคนที่กำลังหา นาฬิกา เรือนแรก ยังไงนะครับ เพราะว่าเนี่ย Suunto 5 เนี่ยเป็นนาฬิกาเรือนที่ 2 ของผมนะครับ เรือนแรกที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวนี้ครับ Suunto Ambit 3 Run ตัวนี้นานมาก Suunto นี่แม่งทนมาก อันนี้ผมใช้มา กี่ปีแล้ววะ ประมาณ 4 ปีแล้วอะ แล้วซื้อมือ 2 มาด้วย จริงๆเขาก็ใช้มาก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อแล้วก็ใช้มาต่ออีก 4 ปี ทนจริงๆนะครับ ไม่มีรวนเลย เพราะว่าฟังก์ชันมันน้อยไง มันเป็นรุ่นเก่า Ambit 3 Run นะครับ ที่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่าผม ชอบวิ่งเทรล นะครับ ก็เลยหา นาฬิกาที่ใส่วิ่งได้ ใส่วิ่งเทรลได้ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับ ตอนนั้นงบน้อยนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ผมซื้อย้อนไป 4 ปีที่แล้วอ่ะ มันยังไม่ได้มีนาฬิกาที่แบบมี heart rate ที่ข้อมือ มันต้องใช้สายคาดอกในการวัด heart rate นะครับ ตัวนี้ที่ซื้อมามันไม่ได้พ่วงไม่ได้แถมตัว heart rate แบบคาดอกมาด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็รองรับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีแค่นี้มันก็พอละบอกแค่บอก pace ได้บอกระยะทางได้ บอก ความชันสะสมได้ เพราะว่าต้องเอาไปวิ่งเทรลนะครับ แค่นี้ก็พอละผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มานะครับแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ ต่อเนื่องมาจนถึงเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มาใช้เนี่ยครับ Suunto 5 เฮ้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสนุกขึ้น มันมีฟังก์ชันอะไรหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยทำไมผมถึงรู้สึกสนุกกับ นาฬิกาตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำไมถึงคิดว่าเฮ้ยมัน คุ้มค่ามันเหมาะกับ สำหรับคนที่กำลังมองหานาฬิกาเรือนแรกนะครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปหลัก 2-3 หมื่นนะครับ มันอยู่แค่หมื่นต้นๆเองเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Suunto 5 เนี่ย ฟังก์ชันพื้นฐานในการวิ่งก็ทำได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง pace เรื่องระยะทาง เรื่องความชันนะครับ ก็ใช้ตัว altimeter นะครับ ไม่ได้วัดจาก GPS นะครับ มันก็จะมีความคลาดเคลื่อนน้อยกว่าการใช้ GPS นะครับในการวัดความชันสะสมนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกสนุกกับตัวนาฬิกา Suunto 5 เนี่ยก็คือตัวการตั้งเป้าหมายในการวิ่งนะครับเฮ้ยผมชอบมากเลย เวลาไปซ้อม long run เนี่ย ผมก็จะมักจะตั้งเป้าหมายในการวิ่งว่าเฮ้ยวันเนี้ยซ้อม long run ผมจะวิ่ง 20 โล 22 โลนะครับ ระหว่างวิ่งไปพอครบ 50%เนี่ยมันก็จะเด้งเตือนโชคุณถึงเป้าหมาย 50%แล้วนะครับ พอวิ่งครบ 20 กิโล 22 กิโล มันก็จะบอกว่าเฮ้ยเราวิ่งถึง 100% ของเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วทำไมผมถึงชอบ เพราะว่า เวลา วันที่ขี้เกียจอย่างเงี้ย วันที่รู้สึกขี้เกียจเวลาได้ตั้งเป้าหมายลงไปในนาฬิกา มันรู้สึกเหมือนกับมี commitment อะไรบางอย่าง มันเหมือนกับเราสัญญากับใครอีกคนหนึ่งไว้นะเฮ้ยว่าเราจะ วิ่งให้ได้ตามนี้นะวิ่งให้ได้ 20 กิโลนะวิ่งให้ได้ 22 กิโลนะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการตั้ง commitment ใส่นาฬิกา เดิมทีเนี่ยผมก็จะบอกกับตัวเองว่าวันนี้จะวิ่ง 20 กิโล แต่มันเหมือนกับเป็นแค่ลมปากบางครั้งก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยแล้วว่า 15 กิโลเลิกไม่ไหวละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราตั้งไว้ในเนี้ยตั้งเป้าหมายไว้ในนาฬิกาเนี่ยเฮ้ยผมทำได้ทุกครั้งเลยนะ รู้สึกแบบเฮ้ยมันมี motivation อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกสนุกกับการตั้งเป้าหมายในการวิ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะ สร้างเส้นทางในการวิ่งได้ อันนี้มันมีประโยชน์ตอนที่เฮ้ยเรารู้สึกเบื่อ แล้วมันตั้งเส้นทางมันสร้างเส้นทางได้ง่ายนะครับ แค่ สร้างในมือถือ เข้าไปที่ฟังก์ชันค้นหาเสร็จแล้วก็ เลือกสร้างเส้นทางตรงนั้นได้เลย เราสามารถที่จะเลือกสร้างเส้นทางเฮ้ยเลือกเฉพาะ เส้นทางที่มันเป็นถนนเทรลอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่จิ้มลงไปเลือกจุด A จุด B หรือ เลือกเป็นแบบ free drawing ก็ได้นะครับ มันก็จะมีประโยชน์ตอนที่เรารู้สึกเบื่อกับเส้นทางเดิมๆ มันก็จะมีประโยชน์สำหรับวันที่เราไปต่างจังหวัดในกรณีที่เราไปต่างจังหวัดเราไม่รู้จะวิ่งตรงไหนนะครับเราก็เฮ้ยอาจจะลากเส้นทางเองได้หรือค้นหาจาก heat map นะครับ ว่าคนแถวนั้นอ่ะ เขาวิ่งตรงไหนกันเยอะที่สุด สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามีประโยชน์นะก็คือไอ้เส้นทางที่เราเห็นว่าคนมันวิ่งเยอะๆ ต่างจังหวัดนะที่เราไม่เคยไปอ่ะ มันมีความปลอดภัยคือมันไม่มีหมา ถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งเส้นที่คนวิ่งเยอะๆอันนั้นน่าจะปลอดภัยไม่มีหมานะไม่โดนหมาไล่งับนะครับ แต่ถ้าเกิดไปวิ่งเส้นที่แบบเฮ้ยไม่มีคนวิ่งเลย มันก็มีความเสี่ยงที่เส้นนั้นอาจจะมีหมาหรือเปล่าอาจจะโดนหมาวิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความสนุกเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายในนาฬิกาเรื่องของการสร้างเส้นทางใหม่ๆนะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มันมีในนี้แล้วก็ไม่มีในตัวเก่าแล้วผมก็รู้สึกเฮ้ยมันก็มีประโยชน์นะก็คือมันสามารถเซต ตัวโปรแกรมวิ่งแบบ Interval ได้ในนาฬิกาเลยนะครับเซตง่ายๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราวิ่งแล้วเราเซตค่าแบบ ให้วิ่ง Interval ด้วยนะครับมันก็จะรวมระยะที่เรา วิ่ง warm up ไปนะครับ แล้วพอเรา warm up ถึงในระดับที่เราต้องการและระยะที่เราต้องการแล้วเราก็กดเข้าสู่โหมด Interval นะครับ พอจบเราก็วิ่ง cool down มันก็จะรวมระยะทั้ง3ระยะเลยก็คือวิ่ง warm up ให้วิ่ง Interval แล้วก็วิ่ง cool down นะครับเราก็จะได้ระยะ ที่ครบถ้วนนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งโหมดที่เราสามารถเอาไว้ซ้อมได้นะครับเป็นหนึ่งโหมดสำคัญในการซ้อมนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือตัว Heart Rate Zone เดิมที่ Suunto Ambit 3 Run ที่ผมใช้เนี่ยมันต้องใช้ตัว สายคาดอกใช่ไหมแล้วมันผมไม่มีผมก็เลยไม่ได้ใช้ แต่พอมาตัวนี้มันวัด Heart Rate ได้นะครับ นี่เป็นแบบแสงทั้งหมด3จุดนะครับพอมันมีตัว Heart Rate Zone เนี่ยมันทำให้การวิ่งของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็คือเราสามารถวิ่งโดยกำหนดโซนได้วันที่เราจะวิ่งสร้างเบสนะครับ วิ่งก็ให้วิ่งโซน2ประมาณนี้แต่วันที่เราต้องการที่จะวิ่ง long run นะครับให้ได้มีประสิทธิภาพไม่หมดแรงนะครับเราก็จะต้องวิ่งอยู่ในช่วงปลายโซน4ไม่เข้าโซน5นะครับแล้วก็รักษาระยะโซนนั้นไว้ให้ได้นะครับ มันทำให้เรารู้ถึงสภาวะของ heart rate ของตัวเราเองนะครับแล้วก็ รักษาระดับ heart rate ตรงนั้นไว้นะครับ อันนี้ผมว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะมันเป็นเทคนิคในการวิ่ง long run ให้ได้นานโดยที่ไม่หมดแรงนะครับก็คือ วิ่งที่ปลายโซน4ไม่ให้ไปอยู่โซน5นะครับอันนี้ก็เป็น เทคนิค แล้วก็สิ่งที่ผมชอบในการเอา Suunto 5เนี่ยมาวิ่งแล้วก็มีความสนุกกับมันนะครับแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยมันคุ้มค่านะสำหรับคนที่กำลังมองหานาฬิกาเรือนแรก หรือนักวิ่งที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับไม่ได้มี budget มากตัวเนี้ยผมว่ามันตอบโจทย์ในการเอามาใช้วิ่งได้เลยอ้อแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ชอบวิ่งเทรลด้วยนะครับ ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่าเราสามารถเลือกโหมดแบตเตอรี่โหมดสมรรถนะได้นะครับ ในการที่เราเอาไปวิ่ง ultra ระยะไกลๆนะครับมันมีโหมดประหยัดพลังงานอยู่นะครับมันมีโหมดแบบ ที่ทำให้ ใช้งานแบตเตอรี่ได้นานขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของสิ่งที่ผมอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหานาฬิกานะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ใช่เรื่องของฟังก์ชันการวิ่งนะครับ ก็คือตัว Activity Tracker ก็มีตอบโจทย์หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนับก้าว burn แคลอรี่ต่อวันนะครับ แล้วก็มี sleep tracking ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ track ประสิทธิภาพการนอน ผมได้เอาไปลองใส่นอนแล้วก็มันก็มีประโยชน์นะ มันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรานอนได้มีประสิทธิภาพขนาดไหน เราหลับไปกี่ชั่วโมง เราหลับลึกกี่ชั่วโมงนะครับตื่นระหว่างการนอนไหมนะครับ เพราะมันพอเรารู้ว่าประสิทธิภาพการนอนของเราเป็นยังไง มันจะส่งผลต่อการทำงานในวันถัดไปนะครับ การ track อะไรพวกนี้ผมว่ามันก็มีประโยชน์นะ แต่ข้อเสียก็คือเวลาใส่นอนอ่ะมันจะไม่ค่อยชินกับมันก็ไม่ค่อยสบาย แต่ว่ามันใส่นอนได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Suunto 5 นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ให้ตัดสินใจเลือกซื้อนาฬิกาเรือนแรกกันได้นะครับ ก็ Suunto 5 เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ คลิปนี้นะครับให้กดไลค์ใช่นะครับ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกรีวิวของพวกเราชาว Runnercart สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ